มาอัปเดตราคานะครับช่วงนี้ราคาปรับลงนะครับ อย่างที่รู้ๆกันมาดูกันเลยว่าราคาลงขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ ผมมาดูที่หน้าเสาที่ใช้กันทั่วไปนะครับคือ4คูณ4นะ4คูณ4ตัวนี้อยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ 1.5 1.6 มิลนะครับ ผมวัดให้ดู ตัวนี้ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,350 ครับ วันนี้ราคาที่หน้าร้านเราอยู่ 1,150 บาท ก็ราคาก็ลดลงประมาณ 200 บาทนะครับ ตัวนี้ตัวต่อมานะครับจะเป็นเสาขนาดเล็กเนาะ3คูณ3นะครับ ตัวนี้ ปกติมันจะอยู่ประมาณ 700 นะครับ ตัวนี้มิล3นะมิล3ก็เวลาขายบางเจ้าก็จะเรียกมิล5นะครับ ตัวนี้ปกติมันอยู่ 750ตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 600 บาทนะครับ อันนี้เป็นเกรด A นะครับ ราคาปรับลดลงมา กิโลละหลายบาทครับ ก็ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้ใช้เหล็กก็รีบเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น4คูณ2นะครับ4คูณ2ลำดับต่อมาก็แน่นอนราคามันลดลงนะครับ ตัวนี้มัน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเนาะอันนี้700ปกติมันก็ประมาณ760อันนี้มิล5นะครับ ตัวนี้มิล5หนาๆครับ อันนี้ก็จะเป็นมิล2มิลอันนี้มิล1นะครับ ปกติมันก็ประมาณ600ตัวนี้ดู550ครับ ราคาก็ปรับลงมาเยอะนะครับ ตัวต่อมามาดู หน้าตลาดดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อีกตัวนะครับ3คูณนิ้วครึ่ง3คูณนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ของใหม่เลยนะ แต่ว่าหน้าไม่เต็มนะครับ ตัวนี้ ปกติจะอยู่ประมาณ350นะครับ ตัวนี้1มิลนะครับ ก็จะมีตัว400มิล2นะครับ แล้วก็มีพวก มิล5นะครับมิล3ก็เวลาขายเขาจะเรียกมิล5นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ ราคาอยู่ที่ประมาณ อันนี้ 1.3 มิลนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 500 บาทครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเกรด B นะครับ เกรด B ก็ถูกลงไปอีกนะครับ ตอนนี้ถูกลงประมาณ3-4 บาทต่อกิโลกรัม ครับมาดูปกติตัวนี้ก็จะประมาณ220นะครับ ตัวนี้เหลือ180 บาทครับ ราคาตอนนี้ปรับลงเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด B หัวเขียว ตัวนี้ก็จะเป็นเกรด A ครับตรงนี้ราคาวันนี้วันเดือนพฤษภานะครับฝนเข้าแล้วก็มีฤดูเพาะปลูกนะครับทำให้ราคาเหล็กปรับลงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดตามได้ที่เพจพิมายเหล็กเก่า ชุมพวงเหล็กเก่าวังน้ำเขียวแล้วก็ลำปลายมาศนะครับ บ้านเหลื่อมเหล็กเก่า แถวจังหวัดนครพนมก็จะมีอำเภอท่าอุเทนนะครับ104สตีลแล้วก็วานอนอำเภอวานอนนะครับ104สตีลสาขาวานอนนะครับ และ จับเร็วๆนี้ก็จะมี กำลังจะเปิดก็คือที่จังหวัดสกลนครนะครับ ก็ฝากติดตามเพจทุกเพจด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับผม